ผมกลับเรียนท่านประธานวุฒินะครับและท่านสมาชิกทุกท่านนะครับผมนายไตรรัตน์ วิริยะศิริกุลนะครับรองเลขาธิการรักษาการแทนเลขาธิการกสทชนะครับ ขออนุญาตเรียนชี้แจงในภาพรวมนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องการเชิญ กรรมการมาชี้แจงนะครับ ทางสมาชิกวุฒิสภาทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับได้มีหนังสือเชิญ ทางท่านประธานและท่านกรรมการมานะครับรวมทั้งสำนักงานนะครับซึ่งสำนักงานได้ทำการ เชิญคณะกรรมการทุกท่านนะครับแต่คณะกรรมการติดภารกิจไม่สามารถมาได้ก็มีแต่ท่านประธานมานะครับส่วนทางสมาชิกส่วนทางวุฒิสภานะครับได้เชิญหนังสือท่านประธานหรือผู้ที่ท่านประธานมอบหมายนะครับซึ่งท่านประธานมาเองในวันนี้ก็ ไม่ได้มอบหมายใครมานะครับโดยตัวสำนักงานก็มาตามหน้าที่นะครับ เรื่องค่าตอบแทนของคณะกรรมการนะครับ ผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับ ผมในฐานะหัวหน้าสำนักงานนะครับ คณะค่าตอบแทนของท่านประธานและท่านกรรมการทุกท่านเนี่ย ได้ดำเนินการมาได้ใช้ระเบียบเดิมตามที่กระทรวงคลังและกฤษฎีกาและครม.อนุมัติมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับซึ่งตลอดเวลาสิบกว่าปีทาง คณะกรรมการก็ไม่เคยได้รับเงินเดือนเพิ่มนะครับจนกระทั่งคณะกรรมการชุดนี้เข้ามา ผมได้นำเสนอทางครม.และทางกระทรวงคลังนะครับซึ่งทางครม.โดยกระทรวงคลังแล้วก็ทางกฤษฎีกาก็ได้ใช้หลักเกณฑ์เดิมในการที่จะอนุมัติไม่ได้มีค่าเสียโอกาสใดๆทั้งสิ้นนะครับก็เป็นประธานทางกสช.ก็ได้เงินเดือน สามแสน กว่าบาทกรรมการก็ได้เงินเดือน สองแสน กว่าบาทตามที่อนุมัติมานะครับเป็นหลักเกณฑ์เดิมทุกอย่างนะครับ เรื่องของ การที่มีกรรมการ ถูกสอบแล้วไม่ได้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือว่าแม้กระทั่งการที่กรรมการบางท่านไปอบรมใช้เวลาสำนักงานอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวซึ่งทางสำนักงานไม่เคยก้าวล่วงนะครับสำนักงานไม่เคยได้เป็นผู้ส่งท่านไปนะครับ ท่าน ส่งตัวท่านเองนะครับนั้นผมขออนุญาตเรียนชี้แจงอย่างนี้นะครับ ส่วนเรื่อง การกิจการโทรคมนาคมนะครับ ที่พูดกันเยอะๆก็เป็นเรื่องของ call center นะครับผมขออนุญาตกลับเรียนนิดหนึ่งว่า ตามพรก.มาตรการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี สองห้าหกหก กำหนดให้สำนักงานกสทช.เป็นผู้เป็นหน่วยสนับสนุนการปฏิบัติงานนะครับไม่ใช่หน่วยบังคับใช้กฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะทำตาม หน้าที่ที่เรารับมอบหมายนะครับในเรื่องหลักเกณฑ์ต่างๆที่ว่ามาตรการที่เราออกมาควบคุมเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ทางท่านรองสุทธิศักดิ์ซึ่งกำกับดูแล สายงานโทรคมนาคมเป็นผู้ชี้แจงนะครับรวมทั้งเรื่องจัดสายสื่อสารเรื่องควบรวมนะครับเรื่องคลื่นความถี่นะครับ ทางด้าน กระจายเสียงโทรทัศน์ที่เกี่ยวกับทีวีรัฐสภานะครับมาตรฐานการกำกับเสียงภาษามือหรือว่าเนื้อหาต่างๆนะครับหลักเกณฑ์การต่างๆเดี๋ยวขออนุญาตให้ทางท่านผู้ช่วยมณีรัตน์ซึ่งกำกับดูแลทางด้านสายงานกิจการกระจายเสียงและโทรทัศน์เป็นผู้ชี้แจงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญครับ